ถ้าเขาไม่อยากตอบแชทเราทันทีก็ let them ถ้าโทรไปแล้วเขาไม่รับหรือว่าเขาไม่โทรกลับก็ let them let them มันไม่ใช่การยอมแพ้นะคะทุกคน แต่มันคือการที่เรา Welcome back to my channel Faroongfa อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง เอาจริงมันเป็นเรื่องที่ใครหลาย ๆ คนนะคะ น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันดังมากนะคะทุกคนก็คือ Let Them Theory หรือว่าทฤษฎีการปล่อยเขาไปนั่นเอง วันนี้เราจะเจาะจงเฉพาะ part ของคนรักนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ทุกคนเคยรู้สึกไหมคะว่าเราอะทำดีที่สุดแล้ว แต่เขาก็ไม่ชัดเจนกับเราสักที เดี๋ยววันนี้เราจะมาประยุกต์ใช้ Let Them Theory นะคะ ให้กับคนที่กำลังเจอความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะ เพื่อที่เราจะสามารถปล่อยวางแล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นในแบบที่เขาเป็น ส่วนเราก็ control ในสิ่งที่เรา control ได้ แล้วก็เป็นแบบที่เราเป็นนะคะ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปว้าวุ่น แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องเขามากจนเกินไปนั่นเอง เอาง่ายๆนะคะ ข้อแรก Let them theory คืออะไร Let them theory นะคะ ก็คือแนวคิดที่ว่าถ้าเขาอยากจะทำอะไรก็ปล่อยให้เขาทำไปค่ะทุกคน ถ้าเขาไม่อยากตอบแชทเราทันทีก็ let them ถ้าเขาอยากออกไปเจอคนอื่น หรือว่าอยากลองคุยกับคนอื่นก็ let them ถ้าเขาไม่แสดงออกถึงความชัดเจนก็ let them ถ้าโทรไปแล้วเขาไม่รับ หรือว่าเขาไม่โทรกลับก็ let them let them มันไม่ใช่การยอมแพ้นะคะทุกคน แต่มันคือการที่เราให้พื้นที่กับคนที่เรารัก ให้เขาได้แสดงออกว่าเขาเป็นใคร และที่สำคัญนะคะ มันทำให้เราเห็นชัดเจนขึ้นว่าเขาจะเลือกเราไหม โดยที่เราไม่ต้องไปบังคับเขา หรือว่าคอยควบคุมสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา ข้อ สอง นะคะ เราจะผูกความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับ theory let them เข้ามาหากันยังไง แน่นอนค่ะว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเจ็บเนาะ เจ็บกับการที่เราต้องรอคำตอบ รอความชัดเจนที่ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงหรือเปล่า แต่การที่เรายอม let them หรือว่ายอมปล่อยเขาไปอะค่ะทุกคน มันคือการที่เราหยุดวิ่งหาคำตอบจากคนอีกคน แล้วหันมาฟังตัวเองว่าเราต้องการความชัดเจนแค่ไหน แล้วเรายังโอเคอยู่ไหมถ้าเขาเลือกเราแค่ครึ่งเดียว และบางครั้งอะค่ะทุกคนการที่เราปล่อยเขาไปอะมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะหายไปจากชีวิตเราเสมอไปนะคะ แต่มันคือการที่เราอะได้ให้โอกาสเขาได้เลือกเราอย่างเต็มใจ ไม่ใช่เพราะเราร้องขอค่ะทุกคน ซึ่งโดยส่วนใหญ่อะค่ะ คนเราอะจะชอบควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัว และการกระทำพวกนั้นนะคะ บางทีอะมันอาจจะเป็นการที่เราไปกดดันอีกคนนึงมากเกินไปโดยที่เราไม่รู้ตัว และเราเองก็คาดหวังมากเกินไปจนเราเองก็รู้สึกกดดันเหมือนกัน อันนี้อยากให้ทุกคนนะลอง observe หรือว่าลองสังเกตตัวเองดูว่ารู้สึกแบบนี้อยู่หรือเปล่า รู้สึกว่าเรา control มากเกินไปหรือเปล่า ถ้ารู้สึกแบบนั้นจริงๆค่ะทุกคน let them ปล่อยเขาไป ปล่อยให้เขาเป็นเขาไปค่ะ ไม่ว่าเขาจะไม่อยากตอบไม่อยากคุย หรือว่าเขาจะหายไป ปล่อยเขาค่ะ เราสนใจ แค่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ เราสนใจแค่ตัวเราก็พอ นอกนั้น let them ข้อดีของการ let them นะคะทุกคน คือหนึ่งเลยเราจะไม่เหนื่อยกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะ สองคือเราจะได้กลับมาโฟกัสที่ตัวเองจริงๆ โฟกัสความรักที่เรามีให้ตัวเอง โฟกัสความชอบของตัวเอง โฟกัสความฝันของตัวเอง แล้วก็ให้เวลาดีๆกับตัวเอง และข้อที่สามนะคะ จะทำให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้นว่า คนที่เขาอยากอยู่กับเราอะค่ะ เขาจะอยู่โดยที่เราไม่ต้องร้องขอ เพราะเราต้องเชื่อว่าเราเนี่ยมีค่าพอนะ ที่จะได้รับความชัดเจน ได้เจอความรักที่ชัดเจนโดยที่ไม่ต้องร้องขอแล้วก็ไม่ต้องเรียกร้องจากใคร เราสมควรได้เจอรักที่เราแบบไม่ต้องคอยคาดเดาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะคะ ง่ายๆสั้นๆเลย ถ้าเราปล่อยเขาไปแล้วอะแล้วเขาไม่กลับมา เราก็จะรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่ การ let them อะค่ะทุกคนมันไม่ได้แปลว่าเราไม่แคร์นะเว้ย แต่มันคือการที่เราอะเลือกที่จะแคร์ตัวเองมากกว่าค่ะ โดยการที่เราอะจะไม่รั้งคนที่ไม่เลือกเราให้มันเสียเวลา แล้วก็เสียพลังงานของเรา ถ้าแบบทุกคนกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะอยากให้ทุกคนอะลองแบบ let them ดูสักครั้ง แล้วก็อยากให้ทุกคนอะลองมาสังเกตดูว่าหลังจากที่เราทดลองใช้ let them theory แล้วอะชีวิตแล้วก็ความรู้สึกเราอะมันรู้สึกเบามากขึ้นขนาดไหน แล้วก็อยากให้จำไว้นะคะว่าคนที่ใช่อะมันไม่ต้องรั้งเว้ย แล้วคนที่เขาจริงใจอะเขาจะไม่ทำให้เราต้องคอยคาดเดา และคนที่เขารักเราอะเขาจะทำให้เราเห็นเองอย่างชัดเจนโดยที่เราไม่ต้องร้องขอเลย ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถช่วยให้ทุกคนมีมุมมองความรักที่เบาสบายยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่แบบว่าอยากลองหาหนังสือเกี่ยวกับ Let Them Theory มาอ่านนะคะ ฟ้าจะขึ้นรูปหนังสือไว้ให้ทุกคนก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปเลยนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่แบบแนะนำจริงๆทุกคนอยากให้ทุกคนลองอ่าน เพราะว่าอ่านแล้วอะมันเปลี่ยนชีวิตแล้วก็เปลี่ยนความคิดเราจริงๆค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย